ครับแต้มนี้ แต้มนี้งามอยู่ครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้แต้มนี้พี่น้อง อ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับยามเช้าครับพุ่น ยายตอกเพิ่นกำลังหาครับ อันนี้เดินเห็ดไข่เด้อครับนี่ เดินเห็ดไข่ครับ โอ้ฝนตกพี่น้องไอ้คนบ่มาบ่นี่ พี่ เอาเลยครับพี่น้องช่วงนี้ บรรยากาศสดๆเลยครับเราไปหากันเลยครับ มื้อนี้นั่น พี่ ย่างเก็บมาเลยครับพี่น้อง ปานบักเห็บ เห็ดไข่เนาะ โอ้พี่น้อง ทำนี่พอดีครับ เอาเลยครับ กลางเดิน เห็นอยู่บ่เท่า โอ้เห็ดตอกก็เห็นครับพี่น้อง เกิดปานบักเข็บได้พี่น้องเข้าไปหาไปน้ำกันเลยครับ ผมก็หาอยู่ครับ ถ้าออกออก ออกปานบักเข็บครับพอได้กิน ใช่เฮ้ย ผมก็ย่างไว้บ่ได้ยายตอกเห็นนะครับ เทถอยฟังไหนเฮ้ย โอ้ดวงตะไคร่พุ่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน เพื่อมันบ่เห็นครับพี่น้องเราไปหาน้ำกัน พูด นี่มาแล้วว่ะ เพิ่นต้องบ่เห็นครับพี่น้อง พอเอาครับท่านนี่เอาเลย ดงมันเด้อครับพี่น้องนี่นี่นี่นั่น ไปลงไปเอาอัน หมองมันเลยครับ เอ้ยยุงกัดครับพี่น้อง พ่อลงเฮ็ดไข่ครับ นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ขาวจนพุนจนพี่ครับพี่น้อง ไอ้เก็บเลยบ่ ไม่ทัน ทั้งนั้นก็เก็บแล้วครับ เก็บใส่กันสั่นไปไว้เฮ้ย โอ้ยตาข่อยก็ได้ ตาหมันครับตาหมัน ตาหมันเช้านี้ครับ โอ้เห็ดนาเลก็งามแท้ พี่เฮ้ยโอ้ยพี่พี่ งามเลย พี่เท้าเท้า พี่ครับเห็ดนาเลนี่ อืมเดี๋ยวแต่อยากให้ยุ่งให้ เดี๋ยวมันกัดเลยเริ่มกัดแล้ว อืม ไป
เห็ดไข่ดอกนึง
อยู่ใช่ โอ้นี่นี่นี่ หาสดๆเลยครับพี่น้อง มื้อนี้นั่น เฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นแหละ
ไข่
เฮ็ดไข่ตัวนี้
กำลังสิไปแต่กลับมาได้แหละ
อืม เฮ้ยพี่พี่เฮ้ย แม่นเบิดเลยบักเข็บ ซ้ำนี่ผมเอาเด้อครับพี่น้อง อึดกระเดาะ นี่ ยุงกัดแท้ เอาก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดงมันได้ครับนี่เนอะ
ฝนตก บ่ค่อยมี
มาขาขนาดครับ